เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้คุณผู้ชมครับคดีน้องชมพู่ผ่านไปเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังไม่จบนะครับวันนี้เก้าโมงเช้าถึงคิวของลุงพลและป้าแตนจะต้องเข้าเครื่องจับเท็จครับจะถูกเชิญตัวมาที่ปทุมธานีนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการครับโดยถูกผู้เชี่ยวชาญซักถามแล้วก็ใช้เครื่องจับเท็จเข้ามาช่วยจะใช้เวลาเนี่ยประมาณคนละสามชั่วโมงคือตามรายงานเนี่ยก่อนหน้านี้เข้าเครื่องจับเท็จกันครบหมดแล้วนะฮะทั้งพ่อแม่น้องชมพู่ น้าตายในเสริมน้าเขยน้าแต่คุณฝนเข้าเครื่องจับเท็จหมดแล้วมาถึงคิวของลุงพลป้าแตนนี่แหละครับผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขบอกว่าก็จะพิสูจน์กันในแปดสมมุติฐานแปดสมมุติฐานที่ว่าก็คือหนึ่งเส้นทางภูเหล็กไฟมันมีสี่เส้นทางแต่ละอันยากที่น้องชมพู่จะขึ้นไปทั้งนั้นสองอาหารมื้อสุดท้ายพลังงานไม่เพียงพอหรอกที่จะเดินทางไปถึงสามประสบการณ์ของชาวบ้านก็ยืนยันว่าเด็กสามขวบน่าจะขึ้นไปได้แค่ชั้นสองแต่กลับไปพบศพของน้องชมพู่ที่ชั้นสูงกว่า สี่เขาเคยศึกษากรณีการหลงป่าของคนก่อนหน้านี้เนี่ยระยะทางในการพลัดหลงไกลกว่าน้องชมพู่สองเท่าแต่ชาวบ้านหาเจอได้ภายในคืนเดียวทำไมหาน้องชมพู่ไม่เจอ ห้าแพทย์ผู้ชันสูตรยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กสามขวบเนี่ยปีนไปไม่ถึงหรอกจุดที่พบศพเนี่ย และหกสภาพศพที่เปลือยกาย น้องชมพู่พ่อแม่ยืนยันถอดเสื้อผ้าเองยังไม่เป็น เจ็ดพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่เจอเส้นผมน้องชมพู่สามสิบหกเส้นถูกตัดหรืออย่างไร และนิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่ที่กลัวที่มืดกลัวที่สูงก็ไม่น่าขึ้นไปได้วันนี้เก้าโมงเช้าลุงพลป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จครับ
อืม ค่ะ